กูรูอะคาเดมี่ตัวจริงติวสอบราชการ สวัสดีครับน้องนะครับพบพี่บัสเหมือนเดิมนะครับที่เพจ GURU POLICE อะคาเดมี่ตบมือนะ โอ้โหนะครับเป็นไงกันบ้างนะครับเชื่อว่าน้องหลายคนเนี่ยนะครับถ้าเกิดติดตามซีรีส์นี้เนอะหลายคนน่าจะเริ่มกันมาตั้งแต่ตอนแรกแล้วคำว่าตอนแรกในที่นี้ก็คือวิชาภาพรวมของทักษะอำนวยการเพราะรอบนี้เนี่ยถือว่าเป็นแม่งานเลยเออคือพูดง่ายคือใครเนี่ยที่อยากจะสอบนายร้อยสายอำนวยการแล้วรู้สึกว่าวิชาทักษะอำนวยการยังอ่านแบบสเปะสปะยังอ่านมั่วๆยังไม่ได้ฝึกทำข้อสอบหรือว่ายังจับหลักไม่ได้เนี่ยพูดแบบตรงไปตรงมาคือมีโอกาสในการสอบติดเนี่ยน้อยมากๆดังนั้นเนี่ยนะครับพี่บัสเลยถือว่าทำเป็นซีรีส์นี้ขึ้นมาเพื่อเป็นวิทยาทานให้กับน้องๆหลายๆคนที่กำลังเตรียมตัวสอบด้วยเพราะอะไรครับน้องเออเพราะอะไรพี่บัสเคยบอกน้องไปแล้วว่าในกลุ่มของวิชาทักษะอำนวยการถ้าน้องอยากจะดาวน์โหลดเอกสารอ่ะไปยังไงขอ rerun แบบไวๆอ่ะโดยปกติแล้วถ้าน้องจะดาวน์โหลดเอกสารปุ๊บมาที่หน้าเว็บบจสแล้วหลายคนเนี่ยก็จะมาตรงนี้เลยเออดาวน์โหลดเอกสารที่พี่บัสรออะไรปึกหลัก เมื่อเข้ามาตรงนี้เสร็จปุ๊บน้องก็จะมาตรงนี้อ่าวันนี้เราคุยเรื่องฝอสี่น้องก็จะมาเจอติ๊กตรงนี้งานฝอสี่แต่พี่บัสจะบอกให้ต่อให้น้องไปลุยอันอื่นยกตัวอย่างเช่นโอ้โหงานพัสดุน้องบอกว่าเป็นไงครับหัวโตเลยนะการงงการเงินอะไรเละเทะไปหมดนะครับดังนั้นเนี่ยแม้แต่งบประมาณเนี่ยที่หลายคนคิดว่าเออข้อสอบคงไม่มีอะไรหลายคนดาวน์โหลดออกมาปุ๊บเป็นไงครับน้องงง คำเดียวเลยงงนะครับหรือแม้กระทั่งเน้นย้ำคือพี่บัสจะบอกแบบนี้เสมอว่าต่อให้เราดาวน์โหลดมาน้องก็จะไม่รู้ว่าหลักที่แท้จริงในการออกข้อสอบเป็นอะไรเพราะเด็กหลายคนก็จะไม่เคยเห็นข้อสอบเก่าหรือว่าน้องบางคนก็ไม่เคยเห็นข้อสอบ e-learning คำว่าข้อสอบ e-learning เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นข้อสอบการวัดประเมินผลภายในนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยพี่บัสอยู่ในวงการมานานนะครับแล้วก็มีลูกศิษย์ต่างๆเนี่ยมาร่วมหลายสิบปีเนี่ยดังนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยนะครับตานี่แทบจะทะลุเลยเอออย่างกับซูเปอร์แมนเขาเรียกว่าเห็นปุ๊บรู้ข้อสอบปั๊บว่าสุดท้ายเนี่ยมันจะวนไปแบบไหนดังนั้นพี่บัสเลยบอกว่าเออถ้าไม่ได้เหนือบ่ากว่าแรงอยากให้ติดตามซีรีส์นี้มากๆนะครับโดยซีรีส์นี้นะพี่บัสเขาบอกน้องแล้วว่าเราทำการแจกข้อสอบนะครับตามรหัสด้านล่างเลยที่ ไลน์ แอด gurupolice ครับอ่าดังนั้นนะครับน้องสามารถทักไลน์ไปหรือว่าแคปหน้าจอนี้เพื่อขอเอกสารได้เลยโอเคไหมครับมาคราวนี้เพื่อไม่ให้เสียเวลาครับน้องเรามาถึงคิวงานของฝอสี่กันบ้างนี่ฝอสี่เนี่ยต้องบอกน้องนิดนึงว่าเรื่องเกี่ยวกับฝอสี่เนี่ยเราชื่อเต็มๆของมันเราจะเรียกว่าในส่วนของส่งกำลังบำรุงอ่าส่งกำลังบำรุง ส่งกำลังบำรุงเนี่ยวิธีการเรียนเรื่องนี้ที่ง่ายที่สุดคือการรู้นิยามของแต่ละตัวคำว่าส่งกำลังบำรุงย่อมาจากคำว่าอะไรบ้างอ่ะเช่นยกตัวอย่างคำว่าส่งไปบำรุงอ่ะย่อมาจากคำว่าส่งไปบำรุงมีขนส่งมีการแพทย์อะไรแบบนี้เป็นต้นซึ่งเดี๋ยวเราต้องมานั่งแกะกันและเราต้องแบ่งประเภทได้ถูกหากน้องแกะเป็นปุ๊บแบ่งประเภทให้ถูกปุ๊บบอกเลยข้อสอบก็เอาน้องไม่อยู่ พูดสักขนาดนี้ ยี่สิบ ข้อต้องเก็บเต็มแล้วอ่าโอเคไหมไม่ได้กดดันเลย ดังนั้นก็จะย้อนกลับไปบอกทุกครั้งว่าถ้าใครยังมานั่งเรียนแบบขีดปากกาไฮไลท์ขีดปากกาไฮไลท์อยู่เนี่ยบอกเลยว่าโอกาสในการที่เรียนเข้าใจจริงๆเนี่ยน้อยมากๆนะบอกเลยนะน้อยมากๆ ดังนั้นเพื่อไม่เสียเวลาเรามาเรียนรู้ผ่านตะลุยโจทย์ซีรีส์นี้กันเลยดีกว่าครับน้องโจทย์ถามว่าถ้าเป็นเป็นภาคเอกชนเนี่ยงานส่งกำลังบำรุงเนี่ยเราจะเรียกว่าอะไร อันนี้ถามนิยามถามความหมายแบบตรงไปตรงมาเนอะข้อนี้ตอบได้ง่ายๆเลยครับตอบโลจิสติกแต่พี่บัสอยากเล่นน้องตรงนี้นิดนึง ตอนที่มันเล่นข้อสอบเนี่ยเวลาไอ้พวกตัวเล็กๆน้อยๆเนี่ยลงท้ายด้วย S อะไรเงี้ยอย่าพลาดอย่าลืมเด็ดขาดนะครับโลจิสติกมี S ข้อนี้เลยตอบข้อตอบข้อสามครับ ข้อที่สองครับเขาบอกว่าข้อใดคืองานของส่งกำลังบำรุง คราวนี้ไหนๆก็พูดเรื่องส่งกำลังบำรุงแล้วพี่บัสขอย้อนเข้าไปตรงนี้นิดนึงเออขอย้อนเข้าไปนิดนึงคำว่าย้อนในที่นี้คือเมื่อกี้ถ้าเกิดเป็นภาคเอกชนเราเรียกว่าโลจิสติกแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเป็นภาครัฐแต่ถ้าสมมติว่าเป็นภาครัฐและเราไม่อยากเรียกว่าส่งกำลังบำรุงเราจะเรียกอีกแบบหนึ่งเราเรียกว่าพาราธิการครับอ่าพาราธิการ ดังนั้นการที่เราจะต้องรู้ความหมายของส่งกำลังบำรุงมันจะมีทั้งหมดอยู่ห้าส่วนครับเริ่มจากคำแรกคือคำว่าส่งกำลัง อันที่สองคือซ่อมบำรุง อันที่สามคือขนส่ง สี่คือการแพทย์ ห้าคืออื่นๆ ทั้งห้าตัวนี้ถ้าเรารวมร่างปุ๊บเราจะเรียกก้อนนี้ว่าส่งกำลังบำรุงครับ โอเคไหมไม่ต้องมานั่งเปิดเอกสารขีดให้เสียเวลานะลุยแบบนี้เลยนะดังนั้นส่งกำลังบำรุงตรงนี้นะครับมันมีห้าตัวที่ซ่อนอยู่ดังนั้นโจทย์ถามครับน้องข้อใดต่อไปนี้คืองานของส่งกำลังบำรุงการปฏิบัติอันนี้ไม่ใช่บอกเลยมันคืองานของฝสามนี่ งบประมาณคือเรื่องเกี่ยวกับอะไรครับน้องอันนี้เรื่องเกี่ยวกับการเงินหรืออาจจะเป็นหนึ่งในหน้าที่ของฝสามก็ได้แต่ถ้าเบิดชื่อเต็มๆของฝสามมันจะต้องเป็นอะไรครับน้องดูแลงบประมาณถูกปะการจัดหน่วยอันนี้เป็นหน้าที่ของฝสามครับดังนั้นบริการทางการแพทย์ข้อนี้เลยเป็นงานของส่งกำลังบำรุงตอบข้อตอบข้อสี่ครับนี่ อัดเละนะแบบตรงไปตรงมาไม่ต้องชักช้าเออไปไปกันต่อข้อที่สามครับเขาบอกว่าข้อใดคือการส่งกำลังคราวนี้เมื่อกี้เนี่ยมันมีตัวแม่คือคำว่าส่งกำลังบำรุงถูกต้องไหมคราวนี้มันหันมาตัวที่หนึ่งเราจะเรียกว่าส่งกำลังคราวนี้เป็นการเล่นนิยามเออบอกเลยนะงานฝอสี่เวลาออกจริงๆเนี่ยชอบเล่นนิยามง่ายๆแปลไทยเป็นอังกฤษอังกฤษเป็นไทยหรืออย่างเช่น post cop ที่เราเรียนในฝอสามเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยน้องจะสังเกตว่ามีการเล่นนิยามแบบตรงไปตรงมาเนี่ยออกประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวดังนั้นเนี่ยอย่าลืมทบทวนภาษาอังกฤษด้วยนะครับดังนี้ส่งกำลังเนี่ยเราเรียกว่าอะไรครับน้องคือการส่ง supply ครับน้องอ่าการส่ง supply ถ้าเบื่อบางคนเนี่ยนะครับเรียกคนกลุ่มปลายทางนี้อาจจะได้ยินคุณคุณว่าซัพพลายเออร์เคยได้ยินไหมโดยเฉพาะน้องคนไหนที่ทำงานภาคเอกชนมาก่อนจะได้ยินบ่อยมากซัพพลายเออร์ซัพพลายเออร์นั่นแหละครับน้องคนที่คอยดูเรื่องพัสดุต่างๆคอยดูตั้งแต่ต้นทางจนถึงปลายทางของการส่งกำลังต่างๆดังนั้นลองดูข้อที่สี่ครับ เขาถามว่าข้อใดนะครับไม่จัดเป็นวิธีการจัดหาในขอบเขตของการด้านส่งกำลังครับน้อง เรื่องนี้เนี่ยขอบเขตการจัดหาต้องบอกน้องแบบนี้ก่อน ปกติแล้วเนี่ยในงานของฝอสี่เนี่ยอ่าคือเรื่องเกี่ยวกับส่งกำลังบำรุงเนี่ยหนึ่งในนั้นเนี่ยแน่นอนมันจะต้องมีการจัดหาไม่งั้นเนี่ยฝอสี่ก็ไม่รู้จัดอะไรถูกต้องไหมปกติแล้วเวลาฝอสี่ทำงานเนี่ยฝอสี่จะลิงก์กับคนทำงานที่หน้าหน่วย หน่วยเนี่ยเขาต้องการอะไรปัญหาอะไรเขาจะยิ่งมาที่ฝอสี่ฝอสี่จัดเตรียมพัสดุของนู่นนี่นั่นปุ๊บทำการส่งไปที่หน่วยมันก็จะชิ่งกันไปชิ่งกันมาคราวนี้โจทย์เลยถามว่าอะ ไอ้ก่อนที่เขาเรียกว่าบอกความต้องการไปเรียบร้อยแล้วเตรียมจัดหาเตรียมซื้อเนี่ยไม่ใช่เอะอะซื้อเลยมันก็ต้องมีวิธีการจัดหาที่ถูกต้องถูกต้องไหมครับมันจะมีทั้งหมดอยู่หกขั้นตอนอ่า เวลาที่มันมีการจัดหาคือหนึ่ง เราอาจจะใช้รูปแบบของการจัดซื้อจัดจ้าง สองนะครับคือเราจัดทำเองขึ้นมาเลยนะครับไม่ต้องไปหาซื้อที่ไหน สามคือทำการโอนหรือแลกเปลี่ยน สี่เราเช่ามาครับ ห้าเราดัดแปลง และข้อสุดท้ายอันที่หกครับน้องไปขอความช่วยเหลือจากคนอื่น เพื่อให้เราอะไรครับน้องให้เราเกิดสิ่งของมาปุ๊บแล้วหลังจากนั้นเราก็ชิ่งกลับไปที่หน่วยดังนั้นโจทย์เลยถามว่าข้อใดต่อไปนี้ไม่ใช่วิธีการจัดหาครับการเช่าใช่จัดทำเองใช่จัดซื้อจัดจ้างใช่แต่การยืมไม่ใช่ครับน้องข้อนี้เลยตอบข้อตอบข้อสามครับ ตรงไปตรงมาอ่าตรงไปตรงมา ต่อไปข้อที่ห้าครับ โจทย์ถามว่ากรณีที่ส่วนราชการเนี่ยประกาศเชิญชวนนะครับให้ผู้ค้าเนี่ยมาประมูลนะครับเรื่องการคัดเลือกผู้ค้าโดยเผยแพร่ทางเว็บไซต์ส่วนกลางนะครับของส่วนราชการนั้นแสดงว่าส่วนราชการนั้นเนี่ยมีวิธีในการจัดซื้อจัดจ้างประเภทใดต้องบอกน้องแบบนี้ก่อนคืองานฝอสี่เนี่ยมันจะมีเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างค่อนข้างเยอะอ่าจัดซื้อจัดจ้าง แต่สิ่งที่ตามมาคืออะไรน้องรู้ไหมการจัดซื้อจัดจ้างประเด็นตรงนี้เดี๋ยวเราจะไปเจอกันอีกทีตอนเรียนพัสดุ พี่บัสขอพูดแบบไวๆก่อนพัสดุเนี่ยเราจะแบ่งการจัดซื้อจัดจ้างมาทั้งหมดอยู่สามประเภทอันที่หนึ่งคือเขาเรียกว่าประกาศทั่วไป เชิญชวนทั่วไปต่อมาคือวิธีคัดเลือก และสุดท้ายครับน้องเขาเรียกว่าวิธีเฉพาะเจาะจง ซึ่งการประกาศเชิญชวนทั่วไปอ่าคือโจทย์ข้อนี้นะครับเดี๋ยวเราจะต้องไปเรียนอีกเขาเรียกว่ามีประเภทซอยย่อยด้านในเกิดขึ้นแต่ตอนนี้เนี่ยพี่บัสขอตอบน้องแบบไวๆก่อนนะครับคือเรื่องเกี่ยวกับประมูลอิเล็กทรอนิกส์ครับน้องซึ่งในนี้เดี๋ยวมันจะมีการแบ่งตามวงเงินอีกอ่าบอกก่อนนะแบ่งตามวงเงิน ดังนั้นถ้าเผื่อใครสนใจจริงๆเต็มที่จริงๆเนี่ยเดี๋ยวตอนเราเรียนพัสดุเดี๋ยวเราจะเห็นภาพรวมเลยว่าวิธีการแบ่งประเภทซอยย่อยต่างๆเงื่อนไขเป็นยังไงบ้างดังนั้นตรงนี้นะครับถ้าเราตอบแบบไวๆตอบได้เลยครับน้องคือประมูลด้วยอิเล็กทรอนิกส์ครับการตกลงราคานี้ไม่ใช่อยู่แล้วนะเออ ปรากฏราคาไม่ใช่สอบราคาไม่ใช่นะครับปกติแล้วการสอบราคาเนี่ยมันจะใช้เคสตอนเฉพาะที่ไม่มีอินเทอร์เน็ตนะครับเขาเรียกว่าสัญญาณขัดข้องต่างๆต่อมาเบอร์หกครับน้องโอ้โหอันนี้ข้อสอบเก่านะออกกันมาสองรอบเออออกกันแบบถามกันไอทีบางทีเวลาข้อสอบมันเล่นเนี่ยมันก็เล่นกันถามทื่อๆก็มีเนาะคือเอะอะไรไม่รู้ถามประเภทก่อนเลยแยกได้หรือเปล่าเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นการถามตรงๆเลยเหมือนเช็คเลยว่าอ่านหนังสือกันมาไหมเออนะครับข้อที่หกเนี่ยเขาบอกว่าการซ่อมบำรุงรักษาเนี่ยแบ่งเป็นทั้งหมดอยู่กี่ประเภทประกอบไปด้วยอะไรบ้างชื่อมันก็บอกแล้วว่าการซ่อมบำรุงรักษาถือว่าเป็นหนึ่งในขาของอะไรครับน้องการส่งกำลังบำรุงคราวนี้การซ่อมบำรุงรักษาเนี่ยมันจะแบ่งออกมาเป็นสองประเภทใหญ่ๆครับน้องแบบแรกเขาเรียกว่าแบบป้องกันกับอันที่สองเขาเรียกว่าแบบแก้ไขวิธีการดู ดังนั้นข้อนี้ตอบไวๆเลยครับตอบข้อหนึ่งคราวนี้ไอ้แบบป้องกันอ่ะพี่บัสอธิบายหน่อย แบบป้องกันเนี่ยพูดง่ายๆคือมันยังไม่เสียแต่เราเนี่ยดูแลมันก่อนนิดนึงยกตัวอย่างเช่นสมมติว่าเรามีรถอ่านานมีรถเนี่ยมันจะมีระเบียบบอกเลยนะครับว่ารถอันนี้เนี่ยขั้นต่ำต่อให้ไม่ได้วิ่งต่อให้ไม่ได้ใช้งานเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยต้องใส่น้ำมันหล่อลื่นเท่าไหร่อย่างน้อยต้องวิ่งอุ่นเครื่องอย่างน้อยต้องสตาร์ทเครื่องทิ้งไว้ประมาณเท่าไหร่เพื่อเป็นการว่าอะไรครับน้องหากเราไม่ดูแลรักษาแบบนี้ป้องกันไว้ก่อนไม่งั้นเครื่องเจ๊งแน่ดังนั้นอันนี้เนี่ยเป็นไงพังยังยังไม่พัง แต่ถ้าเผื่อเป็นแบบแก้ไขเนี่ยมันคือเคสที่พังแล้วอ่าพูดง่ายๆภาษาชาวบ้านซ่อมนั่นเอง นะครับดังนั้นก็แบ่งออกมาเป็นสองประเภทง่ายๆแบบที่หนึ่งคือยังไม่เจ๊งกับอันที่สองคือเจ๊งแล้วแล้วเราค่อยทำการซ่อมนะครับต่อมาข้อที่เจ็ดครับการอำนวยการนะครับกำกับดูแลในการดูแลจราจรในการเคลื่อนย้ายบุคคลหรือสิ่งของถือว่าเป็นขอบเขตงานใดของการส่งกำลังบำรุงหัวข้อนี้คือเอาจริงๆนะง่ายเลยอะตรงไปตรงมาข้อนี้เนี่ยคือต้องเก็บเต็มเท่านั้นอย่างที่บอกส่งกำลังบำรุงมีทั้งหมดอยู่ห้าตัวอะทวนพร้อมพี่บัสหน่อยเจอกับพี่บัสและขอเน้นย้ำกันง่ายๆตาต่อตาตรงไปตรงมาหนึ่งคือการส่งกำลังนะครับส่งกำลัง สองคือซ่อมบำรุง สามคือ การแพทย์ ขนส่ง สี่คือการแพทย์ ห้าคืออื่นๆอื่นๆในที่นี้น้องหลายคนอาจจะถามนะอื่นๆคืออะไรพี่บัส อื่นๆในที่นี้ยกตัวอย่างเช่นพวกงานก่อสร้างต่างๆเช่นการสร้างห้องน้ำแบบนี้เป็นต้นนะครับดังนั้นเนี่ยเป็นการเรื่องเกี่ยวกับขนย้ายเออเป็นเรื่องเกี่ยวกับการขนย้ายแน่นอนและขนย้ายตรงประเด็นครับน้องคือเรื่องเกี่ยวกับขนส่งครับดังนั้นถ้าเผื่อใครแม่นยำในการแบ่งประเภทได้เนี่ยบอกเลยสบาย ยังไงก็ต้องเก็บแต้มแล้วว่าเออยังไงรอบนี้ก็ต้องติดดาวข้อนี้เลยตอบข้อตอบข้อสองครับ ต่อมาข้อที่แปดการเคลื่อนย้ายบุคคลจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งโดยเครื่องบินนะครับเรียกการขนส่งแบบนี้ว่าอะไรโดยปกติแล้วรูปแบบของการขนส่งนะครับที่เราคุยกันต่อยอดจากข้อที่แล้วเนอะการขนส่งเราจะแบ่งออกมาเป็นสองกลุ่มหลักๆเริ่มจากกลุ่มที่หนึ่งครับน้องเราส่งคนการส่งคนเนี่ยเราจะเรียกการส่งแบบนี้ว่าการขนย้ายผู้โดยสารครับเออ เราจะเรียกว่าการขนส่งผู้โดยสารครับ ต่อมาถ้าเป็นการขนส่งพวกสัตว์ สิ่งของ กลุ่มเหล่านี้นะครับเราจะเรียกกลุ่มนี้ว่าการขนส่งสินค้า ดังนั้นชื่ออื่นไม่มีชื่อนี้เนี่ยถือว่าเป็นชื่อเฉพาะนิดนึงอาจจะต้องตั้งใจดูตั้งใจสังเกตนิดนึงดังนั้นข้อนี้นะครับเป็นเกี่ยวกับคนนะครับไม่ว่าจะเป็นการย้ายด้วยเรือการย้ายด้วยรถหรือว่าการย้ายด้วยเครื่องบินเราเรียกว่าการขนส่งผู้โดยสารครับตอบข้อตอบข้อสามครับ ต่อไปข้อที่เก้านะครับข้อถามว่าข้อใดต่อไปนี้ไม่ใช่อ่าดูดีๆนะครับโจทย์ถามไม่ใช่ปัจจัยในการบริหารของการส่งกำลังบำรุงครับ เรื่องนี้เนี่ยนะครับโดยปกติแล้วเรื่องนี้ถ้าเผื่อใครไม่ได้เรียนกับพี่บัสที่ผ่านมาหน้างานโดยตรงเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยนะครับทุกคนเนี่ยเขาจะเป็นการขึ้นมาแล้วก็จะบอกว่ามีเก้าข้อมีอะไรบ้างแล้วก็อ่านให้ฟังถูกป่ะไล่ขีดขีดขีดแล้วก็มีสิบหลักการไล่ขีดขีดขีดคราวนี้วิธีการดูของพี่บัสเอาแบบง่ายๆนะครับเรื่องนี้ปัจจัยเนี่ยเวลาเราท่องกันจริงๆเนี่ยเพื่อเตรียมตัวสอบเนี่ยเราจะบอกว่ามีทั้งหมดอยู่เก้าปัจจัยสิบหลักอ่าเก้าปัจจัยสิบหลัก แต่พี่บัสจะบอกน้องแบบนี้ไอ้คำว่าเก้าปัจจัยเนี่ยตัวย่อต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับคนงบประมาณนู่นนี่นั่นเราจะเรียกก้อนนี้ว่า เก้า เอ็ม ครับอ่าเราจะเรียกก้อนนี้ว่า เก้า เอ็ม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับคนเวลามันแปลงเป็นภาษาอังกฤษมันจะกลายเป็น man ไม่ว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับเงินหรืองบประมาณเวลาแปลงเป็นภาษาอังกฤษจะกลายเป็น money ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยววัสดุอุปกรณ์เวลาแปลงภาษาอังกฤษจะกลายเป็น material หากเป็นเรื่องเกี่ยวกับการบริหารจัดการนะครับแปลงเป็นภาษาอังกฤษมันจะกลายเป็น management เรื่องบริหารเวลาเวลาเราแปลงภาษาอังกฤษจะกลายเป็น minute เรื่องเกี่ยวคุณธรรมต่างๆนะครับเวลาแปลงภาษาอังกฤษจะกลายเป็น morality หากเป็นเรื่องเกี่ยวสารสนเทศเราจะย่อเป็นอะไรครับน้อง เอ็ม ไอ เอส I ก็ย่อจาก information หรือถ้าเกิดเป็นเรื่องเกี่ยวข่าวสารเราจะย่อเป็น message หากเป็นเรื่องการวัดผลเราจะย่อเป็น measurement ดังนั้นเนี่ยไอ้เก้าข้อเนี่ยหรือว่าเก้าปัจจัยตรงนี้เนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าน้องเจอปุ๊บพยายามลองแกะเป็นภาษาอังกฤษให้ได้ถ้าน้องแกะภาษาอังกฤษได้มันคือ เก้า เอ็ม และน้องจะไม่ต้องท่องอีกเลยถูกต้องไหมไม่ต้องมานั่งเปิดไม่ต้องมานั่งท่องจำนะครับดังนั้นพยายามถอดให้กลายเป็นภาษาอังกฤษให้ได้ถ้าน้องถอดภาษาอังกฤษได้น้องตอบได้ทันทีโดยไม่ต้องท่องจำครับดังนั้นเรื่องเกี่ยวกับการบริหารคนน่าจะใช่เพราะมันแปลว่า man สารสนเทศพี่บัสบอกน้องแล้วคือ เอ็ม ไอ เอส หรือย่อมาจากคำว่า Management Information System การบริหารข้อมูลข่าวสารต่างๆคือเรื่องเกี่ยวกับ Message ก็ตัว M แต่การบริหารจริยธรรมตรงนี้ไม่มีครับน้องมันมีแต่การบริหารคุณธรรมคุณธรรมคือ morality แต่จริยธรรมไม่มีข้อนี้เลยตอบข้อตอบข้อสี่ครับอ่าเรียบร้อยนะครับ ถัดมาข้อที่สิบครับการบริหารควบคุมเพื่อให้งานทั้งหมดเป็นไปอย่างมีระบบเออพูดง่ายคือเอาควบคุมงานทุกอย่างนะครับให้ทุกอย่างเนี่ยมีขั้นตอนมีระบบเนี่ยเหมาะสมในแต่ละสถานการณ์ซึ่งจะส่งผลทำให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดจัดเป็นปัจจัยในการบริหารในเรื่องใดคราวนี้เรื่องส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นการเล่นนิยาม พี่บัสจะแนะนำเนอะหากเข้าสู่หลักของฝอสี่เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเก้าปัจจัยหรือสิบหลักการเนี่ย พี่บัสจะแนะนำแบบนี้ว่าเวลาที่เราเจอข้อสอบตรงนี้เนี่ยไม่ต้องอ่านเยอะส่วนใหญ่มันเป็นหลักการเขาเรียกว่า common sense อยู่แล้วเอาแค่ keyword อย่างเช่นการควบคุมหรือการบริหารเนี่ยแน่นอนว่าจะต้องไม่เกี่ยวกับคนอยู่แล้วไม่เกี่ยวกับเงินแต่มันคือการบริหารจัดการซึ่งมันคือ management ข้อนี้เลยตอบข้อตอบข้อสามครับ ต่อไปข้อที่สิบเอ็ดการบริหารควบคุมในการปฏิบัติงานเพื่อให้บรรลุตามเวลาตามวัตถุประสงค์ต่างๆดู keyword ครับเป็นการพูดเกี่ยวกับเวลาเห็นไหม ดังนั้นเวลาเราเจอ keyword แบบนี้เราดูก่อนเลยเราวงก่อนเลยว่าประเด็นเนี้ยพูดกับอะไรถ้าพูดอย่างเวลาตัวย่อคือ minute ครับน้องคือเวลา ข้อนี้เลยตอบข้อตอบข้อหนึ่ง เนี่ยเวลามันไหลเนี่ยเดี๋ยวมันจะลื่นแบบนี้เลยเออต่อมาข้อที่สิบสองครับ เขาบอกว่าความประพฤติชอบที่ดีนะครับหรือพูดง่ายๆคือเรื่องเกี่ยวกับคุณธรรมต่างๆ โจทย์ก็ถามนิยามพูดง่ายๆให้เราเป็นก้อนยาวๆมาแปลเป็นภาษาไทยอีกทีนึงหลังจากนั้นโยงมาเป็นภาษาอังกฤษเรื่องเกี่ยวหลักธรรมเนี่ยภาษาอังกฤษพี่บัส rerun ให้น้องไปแล้วมันคืออะไรครับน้องมันคือ morality ข้อนี้เลยตอบข้อตอบข้อสองครับนี่ตรงไปตรงมาคราวนี้เมื่อกี้เนี่ยจบไปแล้วนะครับเก้าปัจจัยคราวนี้มาดูสิบหลักการบ้างอ่ามาดูสิบหลักการบ้าง สิบหลักการเอาจริงๆแล้วนะครับไม่ต้องไปจำให้ครบทั้งหมดนะว่าสิบหลักเนี่ยมีอะไรบ้างแต่พี่บัสอยากให้น้องเนี่ยเจาะเข้าไปถึงนิยามหรือพูดง่ายคืออยากให้น้องรู้แก่นแต่ละตัวซึ่งเวลาที่น้องบางคนอาจจะอ่านตัวบทเด้ออาจจะไม่ได้เรียนคอร์สติวของพี่บัสนะครับแต่น้องคนไหนที่เรียนคอร์สติวหวังผลเนี่ยลองเปิดตำราได้เลยเนะพี่บัสเนี่ยได้ list ออกมาเป็น checklist ให้น้องหมดแล้วนะครับไม่ได้ต้องออกมาเป็นตำรามานั่งขีดให้เสียเวลาลองดูเลยว่าแต่ละประเด็นเนี่ยที่เราคุยกันว่า keyword หรือว่า key point ของแต่ละอันเนี่ยมีอะไรบ้างแล้วข้อสอบเนี่ยออกตรงไหนพี่บัสวงให้น้องหมดแล้วสามารถดูตามนั้นได้เลยโอเคไหมครับแต่คราวนี้ถ้าเผื่อน้องคนไหนเนี่ยอ่านเตรียมตัวทั่วไปเนี่ยลองดูโจทย์ข้อนี้ครับเขาถามว่าข้อใดต่อไปนี้มิจัดเป็นหลักการนะครับในการส่งกำลังบำรุงตรงนี้ถ้าเผื่อเราลองดูจริงๆแล้วน้องจะสังเกตว่าเฮ้ยส่งกำลังบำรุงเนี่ยก็ต้องมีความเชื่อถือได้มัน make sense มีเรื่องเกี่ยวกับการสนับสนุนพูดง่ายๆคือเรื่องเกี่ยวอะไรครับน้องเออเวลาเรารวมเนี่ยเราต้องมีความเป็นเอกภาพไม่ใช่ไอ้นั่นสั่งอย่างไอ้นี่จัดซื้ออีกอย่างนึงไอ้นี่ส่งอีกอย่างนึงไม่ได้นะครับการสนับสนุนเนี่ยต้องจากข้างหลังไปข้างหน้าอันนี้ถูกต้องครับหลายคนชอบจำจากหน้าไปหลังไม่ใช่เวลาเราดูคือเราดูอย่างนี้เวลาสมมุติว่าเรามีหน่วยอ่าสมมุติเราสู้รบใช่ป่ะอันนี้เป็นศัตรู ศัตรูมาอยู่นี่อ่าอันนี้เป็นฝ่ายเรา เราวิ่งขึ้นอย่างนี้เวลาที่เราวางกองกำลังมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ถูกต้องไหมครับเมื่อเราวางกองกำลังเนี่ยนะครับพูดง่ายๆตรงเนี้ยคือตัวแม่ เราจะเรียกโซนตรงเนี้ยแถวเนี้ยโซนเนี้ย ว่าส่วนหลัง แถวขอบๆตรงนี้ใกล้ๆศัตรูเนี่ยเขาเรียกว่าโซนหน้า เวลาเราส่งกำลังบำรุงหรือว่าเราสนับสนุนเนี่ยเราจะส่งของจากข้างหลังเนี่ยขึ้นไปข้างหน้านี่คือนิยามของมันนะครับดังนั้นข้อที่สี่เลยถูกต้องดังนั้นส่วนที่ไม่ควรเป็นหลักการคือเรื่องเกี่ยวกับความอ่อนไหวครับน้องไม่ควรเป็นข้อนี้เลยตอบข้อหนึ่งครับ คือเราจะส่งกำลังบำรุงเราจะมีความอ่อนไหวทำไมถูกต้องไหมเออจิตใจอ่อนไหวหรือเปล่าน้องมันไม่ใช่ถูกป่ะเออมันไม่ใช่นะครับแต่มันจะมีอีกคำหนึ่งที่น้องหลายคนเนี่ยชอบจำสลับกันคือคำว่ายืดหยุ่นได้ซึ่งยืดหยุ่นได้อันนี้ถือว่าเป็นหลักการที่ดีครับเออเดี๋ยวเราจะเจอกันแน่นอน ต่อไปข้อที่สิบสี่ครับ การสนับสนุนอุปกรณ์ให้หน่วยนะการสนับสนุนอุปกรณ์ให้หน่วยในปริมาณที่ต้องการและเหมาะสมตามเวลาและสถานที่กำหนดโดยไม่ให้ล่าช้าถือว่าตรงกับตามหลักส่งกำลังบำรุงตามข้อใดครับน้องอันนี้คืออะไรครับอันนี้คือความง่ายใช่ไหมอาจจะยังไม่ใช่ประเด็นคือมันเหมาะแหละนะครับแต่หลักๆคือเฮ้ยเวลาเราส่งเนี่ยส่งของตามความต้องการนะส่งของให้เพียงพอนะส่งของให้เหมาะสมดังนั้นความง่ายอาจจะยังไม่ใช่ต่อมาคือการได้ส่วนสัมพันธ์การได้ส่วนสัมพันธ์เนี่ยเขาเรียกว่าส่งไปตามอัตราส่วนอ่าตามอัตราส่วนแต่ในที่นี้เนี่ยมันมี keyword เรื่องเกี่ยวกับเวลาด้วยถามว่าถูกไหมถูกแต่ยังไม่หมดอ่ะขอเก็บไว้ก่อนถัดมาข้อที่สามครับเขาบอกว่าคือการส่งจากหลังไปหน้าอันนี้ไม่ใช่ โดยปกติแล้วการส่งจากหลังไปหน้าเนี่ยมันจะต้องมีรายละเอียดถูกต้องไหมว่าการขับเคลื่อนเป็นลักษณะแบบไหนข้อที่สี่ครับเขาบอกว่าตอบสนองตามความต้องการและทันเวลาโอ้โหตรง keyword เลยโดนทั้งเรื่องของความต้องการโดนทั้งเรื่องของเวลาข้อนี้ก็เลยตอบข้อตอบข้อสี่ครับ ถัดมาข้อที่สิบห้า ในการปฏิบัติงานควรนึกถึงความปลอดภัยนี่มาแล้วเรื่องความปลอดภัย keyword เจอ ของสิ่งของอุปกรณ์กระสุนรวมถึงเจ้าหน้าที่ตรงกับหลักการส่งกำลังบำรุงเป็นข้อใดนะครับบอกแล้วเวลาน้องเจอเรื่องหลักการเนี่ยสิบหลักการไม่ต้องไปนั่งท่องให้เสียเวลานะนะครับเปลืองเปลืองพลังงานมากแต่ถ้าเก้าปัจจัยมันง่ายมันมี เก้า เอ็ม อันนั้นควรดูนะครับคราวนี้สิบหลักการน้องเจอ keyword คำว่าปลอดภัยน้องก็ตอบได้ทันทีคือเรื่องเกี่ยวกับความปลอดภัยตอบข้อสองครับ ตรงไปตรงมาไม่ต้องยึกยักอ่าต่อไปข้อที่สิบหก เมื่อกี้เนี่ยนะครับเราจะจบไปเรื่องเกี่ยวกับเก้าปัจจัยสิบหลักการคราวนี้มันจะมีเรื่องเกี่ยวกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่เกิดขึ้นคราวนี้เขาพูดเกี่ยวกับหน่วยงานใด เขาถามว่าข้อใดต่อไปนี้ไม่ใช่หน่วยงานในขอบเขตของการส่งกำลังบำรุงเรื่องเกี่ยวกับการส่งกำลังบำรุงเนี่ยมันจะมีหลายหน่วยเหมือนกันนะเดี๋ยวพี่บัสจะอธิบายไปทีละช้อยเลยอย่างเช่นกองสัมภวุธกองสัมภวุธเนี่ยอันนี้เกี่ยวข้องครับน้องจะเกี่ยวกับพวกอาวุธต่างๆอ่าเกี่ยวกับพวกอาวุธต่างๆอันที่สองครับกองพลาธิการอันนี้ก็เป็นพวกพัสดุอุปกรณ์เสื้อผ้าต่างๆนู่นนี่นั่น กองโยธาธิการอันนี้เนี่ยนะครับจะเกี่ยวกับพวกการก่อสร้าง กองบินตำรวจอันนี้ถือว่าเป็นหน่วยของส่งกำลังบำรุงเหมือนกันแต่อันนี้มันจะ support เรื่องเกี่ยวกับอะไรครับน้อง ขนส่ง หรือทางการแพทย์ก็ได้ ดังนั้นเนี่ยโจทย์ข้อนี้ถ้าสังเกตดีๆมันเหมือนถูกหมดแต่โจทย์เขาบอกว่าขอบเขตของสำนักงานแสดงว่าสำนักงานเนี่ยโจทย์ถามตัวแม่โดยเวลาเราพูดตัวแม่เนี่ยตัวแม่จริงๆจะมีอยู่เพียงแค่สามกองครับได้แก่กองสัมภวุธกองพลาธิการและกองโยธาธิการดังนั้นข้อนี้สามตัวเนี่ยถูกต้องข้อที่ไม่ใช่เลยตอบข้อตอบข้อสี่ครับ ถัดมาข้อที่สิบเจ็ดข้อใดคือหน้าที่ของสำนักงานส่งกำลังบำรุงอย่างที่บอกมันจะมีหมดอยู่สามกองได้แก่พวกกลุ่มของอาวุธ ดูเรื่องพัสดุต่างๆ ดูเรื่องเกี่ยวกับอะไรครับน้องเออก่อสร้าง ดังนั้นเนี่ยนะครับเรื่องเกี่ยวกับการลำเลียงอุปกรณ์หรือว่าส่งผู้ป่วยทางอากาศในที่นี้คือของกองบินตำรวจตัดทิ้งครับข้อที่สองครับสนับสนุนด้านการบริการทางการแพทย์สูงส่วนกลับอันนี้เป็นงานของโรงพยาบาลตำรวจ ตัดทิ้งครับ ข้อที่สามครับวางแผนและกำกับการเกี่ยวกับการส่งกำลังบำรุงอันนี้ชัดเจนเลยนะครับตรงประเด็นข้อนี้เลยตอบข้อตอบข้อสามครับ และข้อสุดท้ายข้อที่สี่รับผิดชอบด้านในการรับพัสดุและดูแลพัสดุอันนี้ไม่ใช่อันนี้ไปรษณีย์ไทยแล้วเออนะครับตัดออกนะครับตอบข้อสาม ถัดมาข้อที่สิบแปดครับเขาบอกว่าระดับสถานีตำรวจเนี่ยผู้ใดมีหน้าที่ในการรับผิดชอบของงานฝ่ายอำนวยการงานส่งกำลังบำรุงครับน้องโดยปกติแล้วเนี่ยนะครับถ้าเราเรียนตอนฝหนึ่งเนอะแม้กระทั่งฝหนึ่งเนี่ยการที่เราจะจัดให้เกิดฝหนึ่งขึ้นอันนั้นคือหัวหน้าหน่วยงานแต่คราวนี้โจทย์ถามเลยว่าถ้าเปิดเป็นระดับสถานีตำรวจแน่นอนแล้วนะครับงานฝสี่เนี่ยมีความสำคัญแต่ใครเนี่ยนะครับหรือว่าตำแหน่งอะไร ที่หากเป็นปุ๊บถือว่าเป็นฝสี่แบบออโต้อ่าเป็นฝสี่แบบอัตโนมัติแปะปุ๊บรู้ปั๊บ แน่นอนเวลาเราตัด choice เนี่ยส่วนใหญ่ก็ต้องเป็นเชิงงานแบบแม่บ้านนิดนึงเนอะมีความเป็นธุรการหน่อยๆนะครับแล้วก็ต้องมีการควบคุมระดับใหญ่ดังนั้นข้อนี้เลยตอบเป็นสารวัตรธุรการตอบข้อตอบข้อสองครับ ต่อไปข้อที่สิบเก้าข้อใดมิใช่ขอบเขตงานของกองบินตำรวจครับอันนี้เป็นการเจาะเรื่องเกี่ยวกับหน่วยงานนะครับปกติแล้วหน่วยงานที่พี่บัสรันให้น้องเห็นเนี่ยเราจะมีทั้งหมดอยู่ห้ากลุ่มหน่วยงานหลักๆดังนั้นน้องคนไหนที่อยู่ในคอร์สติวหวังผลอย่าลืมไปทบทวนเนอะนะครับตรงก้อนนั้นคือออกข้อสอบล้วนๆแต่อย่างข้อนี้ถามกองบินตำรวจ keyword ของกองบินตำรวจง่ายๆครับน้องคือเกี่ยวกับการขนส่งทางอากาศ ทุกอย่างต้องเป็นทางอากาศอย่างเดียวอ่าทุกอย่างต้องเป็นทางอากาศอย่างเดียวนะครับอะไรที่มันเป็นขนส่งบวกทางอากาศได้ทั้งนั้นอย่างข้อที่สองอันนี้ตรงไปตรงมาเลยขนส่งทางอากาศใช่อันนี้ลำเลียงอุปกรณ์ทางทางอากาศก็คือขนส่งทางอากาศนั่นเองส่งกับผู้ป่วยน้องบอกพี่บัสผู้ป่วยเนี่ยมันต้องเป็นโรงพยาบาลตำรวจหรือเปล่าใช่ครับน้องแต่ถ้าเบิดใช้บริการทางอากาศปุ๊บจากงานของโรงพยาบาลตำรวจจะโอนเข้ามาเป็นของกองบินตำรวจทันทีดังนั้นข้อนี้ใช่ครับแต่การซ่อมบำรุงตรงนี้เออการซ่อมแซมบำรุงต่างๆแบบนี้นะครับไม่ได้เป็นการขนส่งโดยตรงนะจะไม่ได้นับอยู่ในขาของกองบินตำรวจครับน้องข้อนี้เลยตอบข้อตอบข้อหนึ่งครับตรงไปตรงมาเลยจี้ตัวบทและข้อสุดท้ายข้อที่ยี่สิบครับ ข้อใดต่อไปนี้กล่าวไม่ถูกต้อง เขาบอกว่าโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยมีหน้าที่ในการสนับสนุนทางการแพทย์ keyword ตรงไปตรงมาถูกครับ ข้อที่สองเขาบอกว่ากองบินตำรวจเนี่ยนะครับมีหน้าที่ในการขนส่งลำเลียงอุปกรณ์ส่งกลับผู้ป่วยทางอากาศอันนี้ถูกต้องครับตรงประเด็น กองสัมภวุธอันนี้เกี่ยวกับพัสดุทางด้านสัมภวุธหรือพูดง่ายๆคืออาวุธนั่นเอง ถูกต้องครับ และกองโยธาธิการนะครับมีหน้าที่เกี่ยวกับการกำหนดกรอบอัตราจัดหาควบคุมเก็บรักษาซ่อมบำรุงวัสดุอุปกรณ์ตรงนี้คือกลุ่มของอะไรครับน้องความจริงแล้วตรงนี้ไม่ใช่เพราะกองโยธาธิการต้องเกี่ยวกับพวกงานก่อสร้างครับ ดังนั้นข้อที่กล่าวไม่ถูกต้องเลยตอบข้อตอบข้อสี่ครับน้อง เป็นไงยากไหมเนี่ยไม่ได้ยากเลยพี่บัสจะบอกให้ไม่ว่าตอนเนี้ยโดยเฉพาะตอนเนี้ยน้องหลายคนน่าจะจบรีรันไปทั้งหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของงานภารกิจก็ดีงานฝอหนึ่งก็ดีงานฝอสามก็ดีงานฝอสี่ก็ดีนะครับอันนี้ยังไม่นับรวมขาของการเงินแล้วก็พัสดุเนอะน้องจะพอเห็นสโคปเลยว่าในส่วนที่มันเกิดขึ้นตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้ยากรายละเอียดเนี่ยตรงไปตรงมานะครับแต่อย่างที่บอกถ้าเกิดน้องจะดาวน์โหลดตามตัวบทแบบที่พี่บัสโชว์ให้น้องดูและน้องมาไล่ขีดขีดขีดพูดตามตรงอาจจะยาก คนที่เราจะสอบติดได้หนึ่งต้องเรียนตามตรงประเด็นไม่ได้เรียนตามขีดไฮไลท์และอ่านตามพี่บัสจะบอกแบบนี้เสมอสองเมื่อเรียนแล้ววิธีการทดสอบความเข้าใจที่ง่ายที่สุดคือการย้อนที่กลับมาฝึกตะลุยโจทย์แต่การที่ทำตะลุยโจทย์ตรงนี้ความยากของนายร้อยคืออย่างนี้บางคนอ่ะเอาแต่เนื้อหาเก่าบางคนเอาข้อสอบชีตเก่าๆของรุ่นพี่ซึ่งบางส่วนมีการอัปเดตเนอะอันนั้นก็จะตัดไปดังนั้นข้อสอบที่ควรจะฝึกทำมากที่สุดคือหนึ่งข้อสอบเก่าปีล่าสุดสองคือ e-learning คือเขาเรียกว่าข้อสอบทดสอบภายในกลุ่มเหล่านี้มันจะเป็นกลุ่มที่ออกข้อสอบจริงๆซึ่งพี่บัสได้รวบรวมในตรงนี้และคลิปนี้ก็ทำเป็นวิทยาทานให้กับน้องแล้วแต่ถ้าเผื่อใครอยากจะจัดเต็มนะครับพี่บัสเนี่ยได้ทำการรวบรวมไว้อยู่ที่คอร์สติวหวังผลนายร้อยตำรวจปีล่าสุดตอนนี้ดังนั้นถ้าเผื่อคนไหนสนใจนะครับก็สามารถทักไปที่ แอท gurupolice ได้จะมีพี่บัสและทีมงานคอยให้คำแนะนำจะติวหรือยังไม่ติวยังไม่เป็นไรมาปรึกษาพี่บัสยินดีเสมอนะครับดังนั้นใครที่กำลังจะสอบนะครับขอให้คลิปนี้นะครับเกิดประโยชน์กับน้องแล้วก็ขอให้เป็นวิทยาทานให้พวกเราทุกคนสอบติดได้ในรอบเดียวตามคอนเซปต์ของเราสู้ๆนะน้องพี่บัสเป็นกำลังใจให้สำหรับคลิปนี้พี่บัสลาไปก่อนใครชื่นชอบฝากกดไลค์และคอมเมนต์ให้พี่บัสนิดนึงนะพี่บัสจะอ่านทุกคอมเมนต์ของน้องแน่นอนครับสู้ๆนะพี่บัสเป็นกำลังใจให้วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ